ครับผม
สวัสดีครับสิงห์พิชัยวีเคเขาใหญ่ครับ
วันนี้เราเจอกับเจ้าทัดคนเดิม
โอ้
เคยชนะเขาที่ราชดำเนินวันนั้นนะวันนั้นพิกัดเท่าไหร่
121นะ
วันนี้
123
ปล่อยๆเลยดิ
ครับผม
ครั้งแรกว่า123เนี่ย
ครับผม
มันเลื่อนไปเลื่อนมาใช่ไหมก็เลยเอา123เลย
ครับผม
เป็นไงซ้อมอยู่ที่ไหนรอบนี้
เพชรประสอ
กี่วันได้
2 อาทิตย์
ช่วงหลังนี่เป็นไงมั่งฟอร์มเราไปประเภทยังไงฝีมือหรือเข่าอย่างเดียวหรือว่าเสริมหลากหลายขึ้นไหม
หลากหลายขึ้นครับฝีมือ
ศอกเสริมมีหมดรอบนี้นะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
172
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
59 60
ปีนี้อายุเท่าไหร่
20
ชกมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
60 70
60-70น่าจะมีนะ3ไฟล์ล่าสุดเป็นไงบ้างผลงานเรา
แพ้2ชนะ1
ล่าสุดนี่เป็นไง
ชนะคะแนน
คนนี้
ครับผม
อ๋อวันนี้เขามาสางแค้นนะเป็นไงบ้างคู่ต่อสู้ที่ชกกันมาเขามีลูกนะ
ครับ เตะขาอย่างเดียว
เตะขา
ครับ
เราได้แก้เวลาเตะขาเราแก้ด้วยลูกอะไร
บัง
เอาบังถีบ
ครับผม
รัดก็ใช้จังหวะฟันศอกเอานะเราสูงกว่าเขาไหม
ครับผม ตรงกลาง
หลายเซนนะอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
กรุงเทพครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ฝากกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ ทัดหรือว่าทัพไทย
ไม่หมอไม่หมอโอเคขึ้นมา
วัดสุพงศ์123ผู้เอกครับทีนี้เจออีกครั้งนะรอบที่แล้วกันเจอกับราชดำเนินนะสิงห์ชัยชนะมาวันนี้ มาเจออีกรอบนึง
122.9 ผ่าน
โอ้โหผ่านเชิญตัวไอ้น้องชาย
สวัสดีครับผมทันบวัฒนสุพงศ์ครับ
วันนี้เจอสิงห์พิชัยอีกครั้งหนึ่งวันนั้นมันยังไงมันเรี่ยวแรงมันไม่ดีหรือมันโดนจังหวะไหน
ไม่ค่อยได้ขยับให้
อ๋อวันนี้เอาใหม่นะ
ครับ
วันนี้เจอกัน123เลยล่าสุดเราชก126 121วันนี้123เราไปเห็นว่าเป็นซ้อมอยู่เพชรยินดีเป็นไงกี่วันรอบนี้
121 ใช่ 2 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยฝีมือไหม
เป็นเพียงงาน
อันนู้นก็น่าจะเข่านะเราสูงเท่าไหร่
168ครับ
เสียเปรียบนิดนึงนะน้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
59
ปีนี้อายุครับ
19 ปีครับ
ชกมารวมๆ 60 กว่าครั้งนะเขามีลูกไหนบ้างไอ้สิงห์พิชัยที่เราชกกันก่อนเนี่ย
60 ครั้งครับ มีลูกเขานี่นะครับ
วันนี้แก้มาเรียบร้อย
ครับผม
ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
ชกตอนนี้ชกมวยรวมๆเท่าไหร่นะ
60 ครั้งครับ
60 ครั้ง3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่
ชนะ1ครับ
ชนะ1 ครั้งนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เอาละกูเอกฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย True4U
ฝากพี่น้องชาวอำเภอสังเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โอเคขอโชคดีครับ